แพท ณปภา แจงท้องสองหลังพึ่งโสดได้ไม่นาน แม้ว่าจะแต่งงานมีบุตรมาแล้วหลายปี แต่ก็เลือกที่จะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวสายสตรองสำหรับแพท ณปภา ตันตระกูล เผยความในใจวิธีการเลี้ยงบุตรเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวตลอดระยะเวลา ห้า ปี ตอนนี้เตรียมฝากไข่เพราะอยากมีบุตรเพิ่ม รอหนุ่มผู้โชคดี การที่มีบุตรเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวผ่านมา ห้า ปี แล้วเป็นอย่างไรบ้าง แพท ณปภาบอกว่าสบายมาก การที่มีเขาทำให้แพทอยากมีอีกคนเลยนะ จนคิดว่าจะเก็บไข่ในเร็วๆนี้ ไม่มีใครหรอกค่ะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าผู้โชคดีคนนั้นจะมาเมื่อไหร่ปีนี้ แพท สามสิบหก แล้ว เราก็อยากมีการตรวจสุขภาพกับคุณหมอ บอกจริงๆว่าควรจะเก็บก่อน สามสิบหก แต่คุณแพทยังแข็งแรงเก็บเลย เราก็เอาความคิดนั้นอยู่ในหัวผ่านมานานจนเพิ่งคิดได้ว่าเก็บไว้ ก็ไม่เสียหายจะท้องเอง แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีผู้โชคดีเข้ามา มาแต่ตัวทัวร์ยกแก๊ง แต่ส่วนใหญ่เลิกกันเพราะแพทเลย มันอาจจะเป็นเรื่องหยุ่มหยิมที่เกิดจากเรา เหมือนแพทรู้สึกอิ่มตัวแล้วอยากอยู่คนเดียว ไม่แน่ใจตัวเองต้องการไหม แพทก็ยังไม่ชัดเจน เขาอาจจะไม่ได้เติมเต็มในสิ่งที่เราขาดไป เรารู้สึกว่าชีวิตเราโอเคแล้ว แต่ถ้าเรารู้สึกขาดทุนมันไม่ใช่แล้ว ที่ยังใส่อยู่คือแหวนของเบนใช่ไหม แพทบอกว่าใช่ อันนี้เป็นแหวนมั่น แหวนแต่งจะอยู่ข้างบนจะสลับกันใส่ แต่ก็จะใส่เขาโดยตลอด มันเป็นความรักที่แพทตั้งใจ ทุกอย่างไม่ได้เป็นผิดพลาด เขาคือคนที่ใช่ที่สุดในชีวิต ที่แพทสามารถตัดสินใจที่จะยอมให้ตัวเองท้องได้ มันคือที่สุดแล้ว เรามีการใส่แหวนมาตลอด พอวันหนึ่งเรามีคนอื่นเข้ามาเรานึกไม่ออกว่า สี่ปีที่เราใส่แหวนจะถอดไว้ตรงไหน มันกลายเป็นว่าตื่นขึ้นมาในทุกๆวัน แพทจะต้องเช็คว่าแหวนยังอยู่ในมือไหม